สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ แล้วก็ พี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมในส่วนของตู้เสียงกลางนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่ต้องการตู้เสียงกลาง3x2 นะครับ อาร์เมเจอร์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีอยู่4ใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้สวยๆนะครับตู้มือ2สภาพสวยๆนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 ครับร้านพิเนตรออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นตู้สูตรอเมเจอร์นะครับ ตู้ 3x2 นะครับของอเมเจอร์นะครับเฮียทรงทาง ประทายนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับเก็บสีมาใหม่นะครับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับเก็บสีมาใหม่หมดทั้ง4ใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้ มือสองสภาพเยี่ยมนะครับเป็นตู้เปล่านะครับตัวนี้ย้ำว่าเป็นตู้เปล่านะครับ 3x2 นะครับ ดอก12นิ้วนะครับ เป็นตู้เปล่าเซ็ตตู้เปล่านะครับเก็บสีมาใหม่ทุกตัวนะครับสวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการใบละ 9,500 บาทนะครับใบละ 9,500 บาทนะครับพร้อมปากแหลมนะครับตัวนี้ปากแหลมทั้งบนและล่างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ network ด้านในนะครับมีให้ครบนะครับสำหรับ ตู้เปล่านะครับเซตตู้เปล่านะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใบละ 9,500 บาทนะครับเหลืออยู่4ใบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสาดสีระเบิดสวยๆนะครับตัวนี้เก็บงานให้ตรงนี้พร้อมสติกเกอร์เพจนะครับโลโก้นะครับขออภัยนะครับพร้อมโลโก้ใหม่นะครับตัวนี้2ใบนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 ครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับร้านพิเนตรออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้อเมเจอร์นะครับ 3x2 นะครับตู้12นิ้วนะครับเป็นเซตตู้เปล่านะครับย้ำว่าเป็นตู้เปล่านะครับตัวนี้ พร้อมแหลม นะครับตัวนี้ใส่ unit นะครับ พร้อม network ด้านในนะครับ network 3x2 นะครับด้านในครบเซตนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับใบละ 9,500 บาทยังไม่รวมส่งนะครับใบละ 9,500 บาทยังไม่รวมส่งนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เบสนะครับตัวนี้ตู้เบสวาเทคนะครับตู้เบสวาเทค21 นิ้วนะครับเป็นรุ่น WT 211นะครับมีเหลืออยู่ประมาณ10 ใบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตู้พร้อมดอกนะครับดอก F5 นะครับแม่เหล็กดอก Nexon F5 นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใบละ 14,500 บาทนะครับย้ำว่าเป็นตู้มือสองนะครับสภาพเยี่ยมนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตู้สภาพสวยๆนะครับมือสองสภาพสวยๆนะครับตัวนี้นะครับผม ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของตู้เบสวาเทคนะครับ21 นิ้ว WT211 นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้เสียงกลางนะครับเสียงกลาง 3x2 นะครับของ Armature นะครับเป็นเซตตู้เปล่านะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการพร้อม network ด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ ใบละ 9,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับเก็บสีให้สวยๆนะครับพร้อมเพจ โลโก้ด้านหลังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับมีสินค้าใหม่ๆนะครับผมก็จะเอามานำเสนอให้พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมทุกๆเช้าทุกๆวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ